เดี๋ยวพามาชม ชะอมที่ไร่นะคะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ นะคะชะอม อันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบที่เราใช้ต้มน้ำกระเจี๊ยบนี่แหละค่ะ กระเจี๊ยบแดงนะคะ ก็จะมีทั้งไม้ระดับสูงนะคะ ก็จะมีต้นสักแทรกใต้ลงมาก็จะเป็นตะไคร้ตะไคร้กอใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นแนวค่ะ ปลูกเป็นแนวไว้ นะคะ ตามถนนทางเข้า วันนี้แดดแจ่มใสมากค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมาก เสร็จภารกิจที่ไร่แล้วก็จะเข้าไปที่โรงเรียนนะคะ เพื่อเอาต้นไม้ ที่เราเตรียมไว้ไปลงนะคะ นี่มันยอดสวยมากทุกคน เอาไว้แกงหน่อไม้กันนะคะ <laughs> ชะอม แกงส้มชะอมทอดก็ได้ อันนี้เราตัดแต่งกิ่งไปเห็นไหมคะ อ่า ก็จะเริ่มแตกออกนะคะ แตกยอดแตก ก็ออกเห็นไหมคะ ยิ่งตัดยิ่งยิ่งแตกดีค่ะ อันนี้ชะอมนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นไผ่ค่ะนะคะ เรา กำลังเตรียมพื้นที่ที่จะขยาย ไผ่อีกนะคะ เพราะว่า มันเป็น อาหารที่ สามารถแปรรูปหรือเก็บไว้ได้กินนานๆนะคะ ที่ปลูกทุกอย่างทุกที่ ไร่เนี่ยก็ เป็นคลังอาหาร ให้บ้านเรานะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดของกิน ไม้ยืนต้นไม้ผล จำเป็นต้องมีค่ะ อะไรที่ ไม่สมควรซื้อเราก็จะไม่ซื้อ นะคะ เอาไว้กินไว้แจกจ่ายพี่น้องไว้ ร่วมทำบุญนู่นนี่นั่นอย่างมะนาวนะคะ เราปลูกเราก็ไม่ใช่แค่ เอาไว้กินนะคะ ไม่ใช่แค่ไว้ขาย แต่เราก็ยังได้เอื้อเฟื้อเวลางานบุญงานบวชอะไร ก็เอาสินค้าเอาผลิตภัณฑ์จากไร่จากสวนของเรานะคะ ไปช่วยงาน ก็ถือว่า ได้ทำประโยชน์นะคะ เพื่อส่วนรวมบ้างก็ยังดีเล็กๆน้อยๆค่ะ สังคมจะน่าอยู่ก็คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หยิบนู่นยื่นนี่ให้กันนะคะ สังคมเราจะได้น่าอยู่ เป็นสังคมเอื้ออาทรอันนี้นะคะ อยากบอกว่า แผ่บารมีไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้ทุกคน เอามาปลูก ไว้ไม่คิดว่ามันจะโตเร็วขนาดนี้นะคะ ก็จะเป็นร่มเงาไป นะคะ